ห่อข้าวต้มด้วยใบมะพร้าวกันจ้านำใบมะพร้าวนะคะ คว่ำลงนะคะ แบบนี้เอาทางมะพร้าวเข้าข้างในนะคะ และหักเป็นเหมือนตามภาพเลยจ้า ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆระวังอย่าให้มีรูนะคะ อย่าให้มีช่อง ใส่ข้าวลงไปก่อนนิดนึงค่ะ ต่อไปก็ตามด้วยกล้วยนะคะสองชิ้น แล้วก็ตามด้วยข้าวอีกหนึ่งชั้นค่ะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ ห่อเล็กห่อใหญ่ก็อยู่ที่เราเลยจ้า แม่ผึ้งห่อประมาณนี้เนาะ ใส่ข้าวพอดีแล้วเราก็ทำการเกลี่ยแล้วก็พับเก็บจ้า พับเก็บให้เรียบร้อยดึงให้แน่นนะคะ พยายามรีดให้เขาพอดี อย่าให้รีบหัวรีบท้ายนะคะ จากนั้นก็มัดจ้า มัดให้แน่นเลยนะคะ มัดไล่ไปเรื่อยๆ มัดตามใจชอบค่ะ ส่วนปลายก็จะมัดให้แน่นจ้า แล้วก็มัดไปเรื่อยๆนะคะ พยายามตัดเชือกให้ยาวเอาไว้ก่อนจ้ะ เหลือก็ช่างเราตัดทิ้งนะคะ ถ้าเชือกสั้นแล้วเราจะมัดไม่พอนะคะ เราก็จะหลุดได้นะคะ ก็แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะห่อหมด ห่อเสร็จนะคะ ห่อไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้ไม่สวยนะคะ แต่ก็ห่อได้กินได้นะคะ สามารถห่อให้ลูกกินได้ก็โอเคแล้วค่ะ เราไม่เน้นความสวย เราเน้นที่ห่อได้พอนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ กว่าจะเป็นก็ฝึกห่อมานานหลายปีตั้งแต่เป็นเด็กนะคะ เป็นสาวรุ่นก็ห่อไม่เป็นสักที มีแต่ให้แม่ห่อ จนแม่เสียไปอายุสิบแปดนะคะ แม่ผึ้งก็เลยห่อเองมาตั้งแต่อายุสิบแปดจ้า จนทุกวันนี้ไม่สวยมาก แต่ก็พอทำให้ลูกกินได้จ้า พอทำเองได้นะคะ แบบนี้เลยจ้า ก็ต้มห่อด้วยใบมะพร้าวค่ะ ก็จะมีแถวเขตบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะ น่าจะเป็นอยู่สองจังหวัดนี่แหละที่จะห่อด้วยใบมะพร้าวนะคะ ที่อื่นก็อาจจะห่อด้วยใบตองหรือใบอย่างอื่นเนาะ แต่แถวบ้านแม่ผึ้งจะห่อด้วยใบมะพร้าวแบบนี้ค่ะ มากินข้าวต้มด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เราห่อวันสารทนะคะ สารทเล็กเนาะ วันนี้ไปทำบุญมานะคะ แต่คลิปนี้แม่ผึ้งก็ถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ห่อกันตั้งแต่เมื่อวานนะคะ